โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในช่วงอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ มันอัปเดตเมื่อวานนะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมติดงานทำคลิปไม่ได้เลยนะครับผมนะ โอเคเลยมาทำวันนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมนะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่เพิ่งโหลดเกมนี้มาครั้งแรกในเวอร์ชันล่าสุดวันนี้วันนี้เนี่ยหรือโหลดมาเมื่อวานนะครับวันที่ สิบเอ็ด มันจะมีให้โหลดก่อนเข้าเกมประมาณเอ่อ สามพัน กว่าๆเมกะไบต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจำเลขไม่ได้นะครับผมนะ โอเคก็ตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก่อนเข้าเกมมามันจะมีให้โหลดนะครับ หลังจากโหลดใน App Store แล้ว พื้นที่ใน App Store มัน สามจุดห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วก็เข้ามาโหลดต่อในเกมอีกตามที่เห็นนะครับผมนะสำหรับคนที่เอ่อเพิ่งโหลดใหม่นะครับ หรือใครที่โหลดอยู่แล้วแล้วอัปเดตก็มีให้โหลด patch ใหม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปโหลดกันด้วย ถ้าเราไม่ได้โหลดมันจะเข้าเกมไม่ได้นะครับ โอเคก็ อัปเดตวันนี้มีไม่มากนะครับ มีข้อเดียวแล้วก็ผมขอบอกเอ่อปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอก่อนก็คือ เขาล็อกอินกับ Facebook ใช่ไหมแล้วก็เอ่อเล่นไม่ได้กันนะครับ เหมือนทาง Dead by กำลังปรับปรุงแก้ไขปัญหาอยู่นะครับคุณผู้ชมก็รอไปก่อนแล้วกัน ก็มีกล่องจดหมายอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมนะ เป็นน่าจะเป็นเอ่อห้า ห้าร้อยเซลอาร่ามั้งใช่ไหมนี่ไงกับ สองพัน ยาสีลุงนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ไปกดรับก็ไปกดรับกันด้วยนะครับ ถามว่าทำไมของผมเข้าได้ผมไม่ได้ใช้ Facebook นะครับ ผมใช้เป็น Gmail นะครับ ผมแนะนำคุณผู้ชมหลายทีแล้วครับว่าพยายามอย่าไปเชื่อมกับเฟซเผื่อมีปัญหาปัญหา แต่อันนี้ปัญหามันแก้ได้ไงของ Dead by แต่เกมอื่นของผมเคยเชื่อมกับเฟซแล้วมีปัญหาผมก็หายหมดเลยทั้งรหัสนะครับ แนะนำให้เชื่อมกับ Gmail ไว้น่าจะดีที่สุดนะครับผมนะ โอเค ก็น่าจะตามนี้ ครับก็วันนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่าอัปเดตใหม่เวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดหนึ่ง เนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีข้อเดียวครับผมนะ ก็คือ แก้ไขปัญหาการเล่นเกมที่ส่งผลต่อ No One Escape Death Perk นะครับ Perk No One เนาะ แล้วก็ เอ่อ Perk Hex Totem นะครับที่เกี่ยวข้อง ก็พวก Perk Totem ไฟทั้งหลายอะครับผมนะ ก็แก้นู่นแก้นี่นะครับผมนะ มีแค่นี้เลยครับผมเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดหนึ่ง นะ น้อยมากๆ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับ ว่า ในเกมจะเป็นยังไงบ้าง คนเล่นอาจจะน้อยลงไหมเพราะว่าช่วงนี้คนเข้าเฟซกันซะส่วนใหญ่นะครับ เขาเข้ากันไม่ได้เนาะ เอ่อเดี๋ยวผมใส่เป็นชุดประจำผมไปแล้วกันนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ค setting ก่อนเผื่อเขาอัปเดตอะไรมาแล้วผมไม่ได้ให้ดูนะครับผมนะ กราฟิกเอ่อ iPhone เจ็ด Plus ของผมยัง สามสิบ เอฟ พี เอส อยู่เหมือนเดิมนะครับ ควบคุมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ยังเหมือนเดิมปกติทั่วไปเนาะ โอเค ถ้างั้นน่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผมเราอยู่ในด่านโรงแสดงบำบัดนะครับผมโรงแสดงการบำบัด สถาบันรำลึกของอะไรก็ไม่รู้โอ้เป็นเฟดดี้นะครับอุ้ยเจอเร็วไปปะเนี่ย เห็นปะวะไม่เห็นนะครับโชคดีไป ผมเห็นเฟดดี้แล้วเมื่อกี้ เกมเร็วแน่เลยคุณผู้ชมโหยปั่นไฟก่อน ตาแรกมันจะแหลกๆหน่อยนะครับต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ผมว่าลงมาแรงสองชัวร์ตานี้ ดูจากทรงแล้วฆาตกรไล่ยับยับเลยว่ะ ช่วยกันปั่นเครื่องแรกก่อนละกันอย่างนั้น ด่านไล่ข้าวโพดยังไม่เข้ามานะครับผมไปเช็คมาละเมื่อกี้นะก็ไม่มานะครับผมนะไม่รู้จะมาตอนไหนเหมือนกันด่านไล่ข้าวโพดนะครับผมนะ โอเคเพื่อนมาช่วยแล้ว มันมาปะเหมือนจะมานะ เดี๋ยวผมไปฮิวให้เมเคล่าก่อน ข้างหน้านะครับผมนะ ต้องรีบปั่นเครื่องตรงกลางก่อนเดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องตรงกลางให้ก่อนไม่รู้ว่าเพื่อนเราอีกคนนึง ไปซ้ำเครื่องตรงกลางให้ปะ เดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องตรงกลางให้ดีกว่า ฆาตกรเหมือนจะเป็นนะครับผมนะก็แรงหนึ่งอะเนาะฆาตกรก็ต้องเล่นเป็นกันบ้างครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปซ้ำเครื่องกลางก่อนนะครับ ตอนนี้เกมไม่ค่อยดีนะครับจากที่ผมดูแล้วนะตอนนี้ไม่โอเคแล้วเพราะว่าฆาตกรก็เก่งจัดนะครับ ต้องรีบปั่นไฟละ เอาแล้ว เหมือนจะมาแถวนี้ด้วย โอ้โหเครื่องนั้นจะเสร็จละ เพื่อเราแอบอยู่งั้นผมไปช่วยไอ้นี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นใจเย็นก่อน อ่ามีคนช่วยแล้วเหรอ ฆาตกรเดินสวนผมไปเลยเมื่อกี้เดี๋ยวผมมาซ้ำเครื่องนี้ก่อน โอ้ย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 ค้างนิดนึงนะครับคุณผู้ชมภาพตอนนี้ เดี๋ยวพี่ฮิวให้เพื่อนก่อน มันไปไหนแล้วเนี่ย มันเห็นผมไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังเพื่อน แต่ตาแรกเหมือนจะไม่ค่อยกระตุกนะเฮ้ยมันวิ่งไปไหนปั่นไฟเลยเหรอ ไม่ฮิวก่อนเหรอ จะฮิวไหมเนี่ย มันมาเหรอ มาในเสียงเพลงว่ะ โอเคงั้นให้มันไปฮิวกันเองก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมปั่นก่อนเพราะว่าตอนนี้เครื่องปั่นไฟค่อนข้างช้านะครับผมนะ เจอเฟดดี้นะครับแต่ว่าเครื่องผมทำไมเหมือนไม่ค่อยกระตุกเลยวะแปลกๆปกติจะกระตุกนะครับผมนะ เป็นอัปเดตแค่แก้บั๊กข้อเดียวนะครับผมนะตั้งแต่อัปเดตมาวันนี้น่าจะเป็นอัปเดตที่น้อยที่สุดแล้วมั้งคุณผู้ชมครั้งที่แล้วผมนึกว่าน้อยที่สุดแล้วนะมันมีสามข้ออันนี้มีข้อเดียวเองคุณผู้ชมผมแบบเฮ้ยจริงปะเนี่ย มีอัปเดตมาเมื่อวานนะครับติดงานอะไรไม่ได้ทำคลิปเลยต้องมาทำวันนี้แทนนะครับผมนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะไม่ว่างจริงๆนะ เนี่ยเดี๋ยวทำคลิปต่อผมก็คงยังไม่ได้ตัดตอนนี้คงต้องไปทำงานต่อละ คงต้องไปตัดช่วงเย็นๆเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะว่าง stream หรือเปล่าคุณผู้ชมช่วงนี้งานผมยุ่งมากเลยที่มหาลัยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ผมรอช่วยเพื่อนก่อน คงไม่ดันพิเรนมาทางนี้นะ ให้ไวเลยเพื่อน โอ้ยโอ้โหแหลกแหลกแหลกผมคุณผู้ชมภาพค้างเลยขออภัยครับผมนะ แหลกแหลก โอเคโอเคเฮ้ยหยุดได้ยังเนี่ยจะวิ่งไปไกลไปไหมมันมีฮิวเองเหรอวะ ไกลเกิน โอ้โหวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย อ๋อมาฮิวตรงนี้เลยอย่างไกลเลยโอ้ยมีคนปลูกตัวเทมบุญแล้วตรงนู้น ผมเห็นคนด้วยมันโดนไล่เหรอวะไม่น่าใช่ โอเคโอเคปั่นก่อนปั่นก่อนเอ้ยไม่ใช่ปั่นก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ผมต้องไปเทรดนะคุณผู้ชมพวกมันโดนกันหลายทีแล้วฆาตกรมัน ต้องวิ่งไปโชว์ตัวฆาตกรหน่อยผมอะ เดี๋ยวปั่นไฟรอไปก่อนนะครับผมนะ เครื่องที่ผมปั่นมีคนไปซ้ำยังวะ อืมผมจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนเราไม่รู้ ผมไปช่วยไม่ได้แล้วผมต้องโชว์ตัว ต้องเทรดหน่อย รอมันก่อนแป๊บนึงอืม มี Borrowed Time ไปเลย ฮิวเลยเหรอ มันมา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 ออกมาดิออกมาดิมันมาแล้ว <laughs> จะรอล้มไม้ซะหน่อย โอเคโอเคโอเค ไม่น่ารอล้มไม้เลยน่าจะไปเลย โอเคโอเค ให้เขาปั่นไปก่อนแล้วกันผมล้มเร็วไปนะ เมื่อกี้ไม่น่าจะห่วงล้มไม้เลยน่าจะไปเลย เดี๋ยวผมไปฮิวเองตรงโทเทมบุญก็ได้น่าจะเร็วกว่า มันมาแล้วมันมาแล้ว ผมไปฮิวตรงโทเทมบุญนะครับผมนะโอเคตรงนี้แหละ ฮิวก่อนฮิวก่อน โทเทมนี้มันมีประโยชน์มากๆนะคุณผู้ชมนะ ไม่ต้องเอา perk heal มาเลยถ้ามีคนเอา perk นี้มานะคุณผู้ชมให้เขาแบบเอ่อเอาโทเทมนี้เข้ามาอยู่ในแบบนี้ก็ สบายๆแล้วครับผมนะ เดี๋ยวผมไปปั่นไฟให้ก่อนดีกว่า เครื่องนี้เสร็จแล้วแล้วเครื่องที่ผมปั่นตอนนั้นอยู่ไหนแล้ววะ หรือปั่นเสร็จไปแล้ววะ มาแล้ว ผมมี Borrowed Time แล้วจะบล็อกให้ด้วย รีบไปเพื่อน โอ้โหมันจะซ้ำอย่างเดียวเลย ต้องถ่วงเวลาหน่อย ชิบหายแล้วเพื่อนตายแล้ว มีแทงหลังป่าวะน่าจะไม่มีว่ะ โอ้ซวยเลย Borrowed Time ก็เอาไม่อยู่ อ้าวมันไม่เห็นผมเหรอวะ เครื่องเดิมผมน่าจะปั่นเสร็จแล้วมั้งผมหาไม่เจอแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วต้องไปหาเครื่องปั่นแล้วคุณผู้ชมโอเคมีคนปั่นอยู่ตรงนี้นะครับ เยอะ มาได้ผมเฉยเลย ปั่นไปแล้วกันเพื่อน เจ็ดสิบสองไม้ผ่านนะครับผมนะ ตรงนี้ล้มไม้ไม่ได้อันตราย ยังวนได้อยู่ยังวนได้อยู่ ล้มไม้ขวางทางไว้ก่อน ตามปะ ได้ไหมดูดิ วางกับดักนะไม่สโร ยังไม่ทันหรอก อุ้ยโอ้โหมันติดไอ้นี่กระโดดไม่ได้ สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ ไปละ <laughs> เปิดหลุมงี้เลยเหรอ โอ้โหฆาตกรไม่เดินดักนะครับเพื่อเราเปิดได้ไหมนะ เดี๋ยวดูเพื่อเราแป๊บนึงก่อนนะครับคุณผู้ชม ชิบหายแล้วเพื่อเราจะออกได้ไหมเนี่ย เอาละครับเรามาร่วมลุ้นนะครับผมนะว่าเพื่อนเราจะออกได้หรือเปล่า น่าจะได้แหละฆาตกรน่าจะไปผิดฝั่งประตูใช่ผมปะ เดินกลับมาก็น่าจะเปิดเสร็จพอดีน่าจะไม่มีโนวันเมื่อกี้มันตีผมละ ทันทันเพื่อน อุ้ย มาปะวะ นิ่ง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 มันกำลังเดินมันกำลังเดินมาละมันไปผิดประตูละเรียบร้อยไปผิดประตู มาละมาละทันอยู่ทันอยู่ เปิดได้เสร็จแล้วโดนตีทีหนึ่ง ตายยากได้ปะ ตายยาก เอ้ยสวย จี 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 <laughs> เกือบไปแล้ว <laughs> จริงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อะไรวะน่ะ เฮ้ยเพื่อนเราก็รอดูเหมือนกันนี่หว่า โอเคครับผม ไปไปกู๊ดเกมครับผมนะ เดี๋ยวเป็น perk ยูอีกแล้วกันนะครับผมสวยงามสวยงามสวยงามวันนี้ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างเออลิ้นพันเป็นไงกันบ้างสำหรับเกมนี้นะครับผมนะก็สนุกสนุกกึ่งตึงๆนะครับผมนะ ก็สนุกอยู่ครับผมนะก็สุดจัดเสียดายเพื่อนเราตายไปคนนึงนะผมช่วยอ่ะ โอเคก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือปัญหาอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ก็คอมเมนต์ถามกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายเจอกัน see you ครับ